เขาถามว่ากลูต้ากับคอลลาเจนที่ตอนเนี้ยที่กินกันแบบผิวใสกันทั้งบางขาวใสทั้งบางทำงานหน้าเตาย่างเห็นผลไหมถ้าตอบตามความจริงของหน่อยเอาหลักการแบบมนุษย์ทั่วไปที่แบบว่าตอบแบบมีจรรยาบรรณถ้าเรื่องผิวหน่อยว่าไม่เห็นผลหรอกเพราะว่าอะไรโดนทำลายเสร็จปุ๊บ เราไปซ่อมทำลายซ่อมโดนทำลายมันก็น่าจะหมองนะคะแต่จริงๆแล้วประโยชน์ของกลูต้ากับคอลลาเจนมีมากมายเอารื้อฟื้นความทรงจำหน่อยดิเอาเล่าเล่า
ซ่อมแล้วก็โดนทำลายซ่อม มันมี มันมีเยอะนะคะกูต้าเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะมันไม่ใช่แค่เรื่องผิวขาวอย่างเดียวมันทั้งต่อต้านอนุมูลอิสระอ่ะถ้าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือต้านความแก่ก็คือทำให้ผิวแบบว่าไม่แก่ไม่ไม่แบบไม่ร่วงโรยอ่ะเออแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันก็จะทำให้คุณแบบมีภูมิคุ้มกันที่ดีป่วยยากแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการทำงานของตับก็จะดีขึ้นด้วยเป็นการเหมือนดีท็อกสารพิษ
อ่ะ อ่ะ อืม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  แล้วตับดีขึ้นแล้วยังไงอะตับดีขึ้นแล้วมันช่วยเรื่องอะไร
ตับดีขึ้นก็จะช่วยเรื่องความสดชื่นความ fresh พอตับสะอาดอะไรเงี้ย
ป้องกันการเกิดโรคต่างๆอืม
ใช่เพราะตับมันเป็นตัวที่แบบ ขับสารพิษกรองสารพิษทั้งหมดนะกูต้าก็จะช่วยตรงนี้เพราะฉะนั้น
อ่า อ่า
ไม่ได้เรื่องผิวก็ไม่เป็นไรได้เรื่องอื่นก็คือคุ้มแม่
อ่าแล้วคอลลาเจนอีก
คอล คอลลาเจนก็ช่วยทั้งเรื่องผิวมันคอลลาเจนจริงๆมันไม่ช่วยเรื่องผิวขาวอย่างเดียวนะคะมันช่วยเรื่องผิวฟูผิวแน่นผิวแบบผิวเด็กอะค่ะแม่คอลลาเจนแล้ว
ผิวผมเล็บกระดูกอะไรเงี้ย เออ แบบว่าไม่เกิดริ้วรอยได้ง่ายอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วเรามีคอลลาเจน type ทูซึ่งช่วยเรื่องแบบข้อกระดูกคนที่ปวดข้อปวดเข่าอะไรเงี้ยก็ช่วยได้อย่างอยู่หน้าเตาอาจจะยืนนานหรืออะไรเงี้ย
เออ อาจจะปวดเข่า
ปวดเข่าก็
ก็เราก็ไปเติมคอลลาเจนตรงเข่านะคะแต่ว่าถ้าเรื่องผิวใสถ้าเกิดว่าที่ไหนบอกว่าอุ้ยช่วยใครยังไงก็ขาวขึ้นสำหรับแบรนด์เราเราคิดว่าไม่ช่วย
ช่วยได้ ไม่ ก็เอาตามความจริง
เอาตามความจริงเลยกินวันนี้
เออใช่
กินวันนี้กินไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแบบเฮ้ยใสจังเลยแล้วพอวันที่แปดไปอยู่หน้าเตามันก็โดนทำลายเหมือนเดิม
ใช่
นะคะถ้าเกิดว่าโฟกัสแค่เรื่องที่จะเอาแค่ผิวขาวใสไม่ต้องกินเปลืองตังค์แต่ถ้าเกิดว่าโฟกัสเรื่องงั้นเอาสุขภาพแล้วกัน
สุขภาพ
ลุยเลยค่ะ
ใช่คุ้ม
เฮ้ยดีนะเนี่ยเราอะนึกว่าความรู้คืนครูไปหมดแล้ว
เก่ง ไม่คือ
โอเค